ได้มาเปื่อนมึงคิดนมจีนทำไมถึงได้กับน้ำแข็ง
น้ำเกี้ยวแล้วมันไอ้นั่นโกกันแล้ว
ใครบอกโอ้น่ะก้อนเรือ นมจีนอยู่แองน้ำแข็งอยู่แองได้กันเรือ กูตามอะไรที่นมจีนตำจากไอ้ได้
นมจีนตำกับแป้งข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าโปรเกตไหน
ในหน้า
ไอ้ตึงน้ำแข็งนมจีนตำกับปลาเลย
ปลาแดง
อยู่ไหนรักกันที่ใต้พื้นตรงนี้ไหมลูก เนอ
แล้วได้ลูก
มาโลกเม็ดมันนั่นไอ้น้อยในนมมันนี่มันกินไหมนั่นในโลกก็ กูกลีที่ใต้กินนมหรือปอบโลกก็
รวยไร คนเราพอดีมั้ง
ไม่เกี่ยว
นางเอกกี่ได้ปลื้อกับใบตอง
อ้าวแล้วมึงคิดอะไรมาเปื่อนมึงคิดนมจีนทำไมถึงได้กับน้ำแข็ง
น้ำเกี้ยวแล้วมันไอ้นั่นโกกันแล้ว
ใครบอกโอ้น่ะก้อนเรือ นมจีนอยู่แองน้ำแข็งอยู่แองได้กันเรือ กูตามอะไรที่นมจีนตำจากไอ้ได้
นมจีนตำกับแป้งข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าโปรเกตไหน
ในหน้า
ไอ้ตึงน้ำแข็งนมจีนตำกับปลาเลย
ปลาแดง
อยู่ไหน
ในเล่
คนตาทองกันนั่น ไอ้นึ่งอยู่ในเล่ไอ้นึ่งอยู่ในหน้าทำไมก็มาเข้ากันในหม้อล่ะมึงเลยนะ มันไม่แน่นี่
อันอ้างอแล้ว
ไม่เกี่ยวบ้าบ้าไปดิจำมันแต่คนเรามันปะนันแหละ กูไม่ยกขึ้นว่าเช้ากูไปนั่งดู
แค่หน่อย
หน้าโรงเรียนนู่นแหละ โรงเรียนมัธยมไปนั่งทุกวันแหละ
นั่งจอย
แลข้าอ่อนกูเลยเพื่อน กูเจ้ขึ้นไม่ได้นอนแต่ได้แลข้าอ่อนกูเควนเลย
จบแรกข้าอ่อน
แลข้าอ่อนไม่ต้องไปโรงเรียนไปร้านกล่องแดน ลุยข้าอ่อนว่าตื้อกี่มินกูแต่งตายห้องหลาน แรงไม่ให้เกียรติเลย
มันไปเหลืองในนู้นกำบาดจริง ไปนั่งทุกวันนะโรงเรียน
ไปทุกวันน้ำเปิดระโดดไปนั่งทุกวันพิมพ์นำบัตรเรียบร้อยผาทองคลองแดน ตัวแทนให้เช่ารถแมคโคร รถบัมรถดำทุกชนิด
อย่างกี่กัน
ไม่พิมพ์นุกกูนี่
อ๋อ ให้โรงพิมพ์ไม่หวา
แล้วมันจางนี่เพื่อนใครมันเซิร์ฟว่าอย่างจะโดดไหมไปพิมพ์ บอหรือมันกับกูเลย กูพิมพ์แล้วกูไปโปรยตั้งไว้หน้าโรงเรียนในเด็กเอ็นว่ากูรวยกันใช่ไหมกูนักเล่นตรวจซับทุกวันเย็นกว่าหรอ เป็นไงตอนนี้แมคโครกันน้อนที่เสียซ่อมแล้วอ่ะ ดูแลเด็กไปทำงานให้พร้อมด้วยนะอะไรไม่มีเวลาเดี๋ยวเถ้าแก่จัดการเลยโอเคมีอะไรบอกเฮีย
แรงกับคอย
เล่นในคู่นะ มันจะไม่ไรความสุขกูนู
บ้าเดินหน้าเนี่ย
อีเชื่อไหมแกวันนั้นกูนั่งเล่นตรวจซับตั้งแต่วันเตียงจนตึงกำเลย เด็กนักเรียนในเล่นกูมันตามเลยแบบกูเก่งจังตรวจซับตึนไม่เม็ดเบ็ดเลยเม็ดเบ็ดร้อยอย่างแม่กูปลอกเปล่า
อ๋อ
ปลอกเปล่าความสุขกี่ไรอย่าไปไหนนอน
ร้อยจริง
ไม่แน่นั่นไม่แน่นั่น ชีไปได้ก้นกูตัวเดียว
พอป้าได้เด็กกลงแดนนะคุณ
ตัวเด็กตาเก้นเนี่ยเหลือนุกเลย
มึงอีเหรอ ปลาแม่วัยรุ่นตัวไปตายโหง
ก็ว่าวัยรุ่นตีนี้กับกูมันเป็นห่วงเพนแหละ เด็กเดียวกูเดินไปเหยียบตีนมันพอกูเหยียบตีนมันเป็นห่วงมันจีหน้ามันว่ามึงระวังตัวให้ดีนะ
เอาลูกเอา
ไม่ห่วงมันนี่เตือนกูซอย
เอาลูกเอา เพื่อนนี่ต้อยอะไรอย่างบ้าเลย เปรตโยเปรตไอ้ตองเนี่ยแรงนะคนการุนนี่
ไก่การุนน่ะมึงนั่นนะ แข็งแต่มึงนะหยัดแมม
อย่าด่าหันนายก
ไม่เกี่ยว ก็เลยจะเดิน
โอ้โหไม่รู้ใช่
คุมดันล่ะ อันไหนโต้กูไม่ตืบแต่กระบุญแล้ว
จอย
ยืมเบียร์กู500หยัดแม่ไม้ลบเป็นมาม่าสองห่อ ยืมเบียร์500ให้ลบเป็นมาม่ามันโต๊ะเบอร์ดอยอ่ะ
ผิดแต่มึงนั่นแหละมึงจ่ายเองเว้ยมึงว่ายืมได้เบี้ยแต่ว่าต้องให้ไว้ๆ เอาได้เลยเอาจากน้อยแล้วก็กันแต่งแต่องจริงกว่าบ้าน ไอ้แก้วเนี่ยอ้ำเดี๋ยวอ้ำเบอร์ดอย
ปรีตุกตี้หยัดแม่ม มึง กูเว้นแล้วนี่ว่าน้อไม้จุกอยู่ก่อน
ตายร้อย
ว่าเอ็นแล้วนี่ว่าเอ็ดปลวกออกอยู่
เอ็ดปลวก
กูพอไปโต้เดินตอนตั้งไอ้โต้เอาไปไหนกูว่าแกเป็นปลวก
ไอ้โต้ว่าอย่าไปแต่ตั้งนั้นด้วยว่าปอดอยู่เตรียมเอวกูรับพรหูปอดนะ
ไม่ไงลูกเคยไปติดเปล่าไว้จัดเปรต
ไอ้เอ็ดปลวกกันแล้ว
ก็มันไปแค่เองแม่แต่เลย แม่ปักลอกกันเลย
แล้วกูบอกกูได้ว่าหูกูบอกว่าปอดนะ เบื่อเองนี่มาโทษเพื่อนหรอก
ไม่แล้วกูทำไงโต้นึงไม่ทำแล้วหยัดแม่เปรตเพน จริง
ไอ้ยอดทอง
ครับ
พ่อไม่อยู่ดูแลลูกของพ่อด้วยนะ
ไม่รีกับบอกไปแบบใจแล้วมั้งคือตรงนี้อย่าตายก่อนไม่มีปัญหาบอกกันรอแล้วบอกไปไกลไปเยอะคือเดือนไหนนั่นเลยผมแต่เราก็บอกก็ตรงนี้อย่ามาตรงนี้แต่ละแล้วมา
พูดอะไรกูฟังไม่เข้าใจ
แต่ผมเลยเองก็มันจะถูกว่าง
อ้าว
ลัวร่วมดมออกลอยไอ้จอมกูแล ใหญ่กว้างโต๊ะก็
พ่อไปแล้ว